อีกหนึ่งในประเด็นสำคัญวันนี้ที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ก็คือการเลือกตั้งซ่อมสสระยองเขตสามนะครับที่วันนี้คาดว่าจะเป็นการชิงชัยกันระหว่างพรรคก้าวไกลและพรรคประชาธิปัตย์บรรยากาศตอนนี้เป็นอย่างไรเริ่มนับคะแนนหรือยังติดตามกันกับคุณธิติยาเกตการผู้สื่อข่าว MONO29 รายงานสดจากระยองครับ
ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะของการเลือกตั้งซ่อมจังหวัดระยองเขตสามค่ะที่หน่วยเลือกตั้งที่เก้านะคะสมาคมพุทธศาสตร์สงเคราะห์นะคะจังหวัดระยองค่ะขณะนี้ค่ะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะคะอยู่ระหว่างการนับคะแนนค่ะซึ่งได้มีการปิดหีบลงคะแนนไปในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ นี่ก็เป็นภาพความเคลื่อนไหวล่าสุดตอนนี้นะคะกรรมการประจำหน่วยค่ะอยู่ระหว่างการนับคะแนนบัตรเลือกตั้งซึ่งบริเวณกระดานคะแนนค่ะก็จะแบ่งเป็นช่องชัดเจนนะคะระบุชื่อหมายเลขของผู้สมัครทั้งสามคนค่ะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีตัวแทนจากพรรคการเมืองและประชาชนนะคะมาร่วมสังเกตการและมอนิเตอร์คะแนนไปพร้อมๆกันค่ะกับการนับคะแนนของกรรมการประจำหน่วยค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็พบว่าคะแนนของทั้งสองหมายเลขนะคะก็ค่อนข้างสูสีกันค่ะ สำหรับการเลือกตั้งซ่อมสสระยองเขตสามนะคะมีหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดสองร้อยเจ็ดหน่วยแบ่งเป็นอำเภอแกลงจำนวนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหน่วยและอำเภอเขาชะเมาจำนวนยี่สิบเก้าหน่วยเลือกตั้งค่ะซึ่งมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสอง คนค่ะ ซึ่งบัตรเลือกตั้งที่ใช้ในการเลือกตั้งซ่อมระยองเขตสามเป็นบัตรใบเดียวที่สั่งทำพิเศษเฉพาะและมีผู้สมัครเพียงสามคนแต่ก็มีความเข้มข้นในการลงพื้นที่หาเสียงเป็นอย่างมากนะคะโดยผู้สมัครหมายเลขหนึ่งคือนายพงศธรสอนเพชรนรินทร์จากพรรคก้าวไกลหมายเลขสองนายบัญญัติเจตนาจันทร์จากพรรคประชาธิปัตย์และหมายเลขสามร้อยตำรวจตรีเรืองชัยสมบัติภูธรจากพรรคแรงงานสร้างชาติค่ะ โดยทางสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดระยองได้มีการคาดการณ์จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งซ่อมนะคะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่มีผู้ใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทั้งนี้คาดว่าการนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งแต่ละหน่วยนะคะจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะจากนั้นกรรมการประจำหน่วยนะคะจะส่งผลคะแนนไปยังอำเภอเพื่อนำคะแนนลงระบบและจะส่งผลคะแนนไปยังศูนย์ประสานงานการเลือกตั้งเขตเลือกตั้งที่สามจังหวัดระยองต่อไปค่ะ สำหรับผลคะแนนการเลือกตั้งซ่อมนะคะระยองเขตสามค่ะคาดว่าจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะต้องบอกว่าคะแนนของหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองนะคะค่อนข้างสูสีกันทีเดียวค่ะ
ครับขอบคุณคุณธิติยาเกตการนะครับติดตามอัปเดตเดี๋ยวช่อง MONO29 ของเราจะนำเสนออย่างต่อเนื่องนะครับคาดว่าข่าวค่ำ Nightly News น่าจะพอรู้ผลคร่าวๆอย่างไม่เป็นทางการแล้วนะครับว่าพรรคไหนน่าจะได้เก้าอี้สสระยองเขตสามไป